เสียงดังมาจากด้านใน สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผม เอ่อเร่งเดินทางมานะพี่นะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนว่า ดวงอาทิตย์เนี่ยลับขอบฟ้าไปแล้วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้อง เอ่อลอดถ้ำให้ได้ก่อนที่มันจะมืดนะพี่นะ ไม่งั้นนี่อันตรายกับผมแน่นอน นะ เหมือนที่เจ้ากอลัมได้บอกผมไว้นะ ให้ผมออกจาก ป่าแห่งนี้ก่อน ก่อนตะวันจะตกดิน ไม่งั้นมันจะเกิดอันตรายกับผม ตอนนี้ผมใกล้ถึงแล้วแหละ ทุกคนดูดิ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงเหมือนกิ่งไม้ร่วงด้วยเมื่อกี้ จุดนี้พี่ไม่รู้ว่าเป็นที่อยู่ของใครนะครับผม ดูดิทุกคน มีตัวผมว่าอาจจะเป็นพวกเสือ เสือเลี้ยงผาอะไรเงี้ย นะพวกเลี้ยงผาเนี่ยมันจะไต่ไต่หน้าผาไป แล้วก็มันจะหาที่อยู่ ในที่ที่เป็นถ้ำแบบนี้นะครับผม นะพี่ดูดิอาจจะเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่านะ นี่ก็เป็นเหวนะครับผม ดูหน้าผาหินขนาดใหญ่มาก ผมจะต้องเดินตรงนี้ไต่ไปเรื่อยๆ แล้วก็หามองเอ่อทางปากถ้ำที่ผม เอ่อออกจากถ้ำมานะครับผมจะต้องกลับเข้าไป เลยกัน เอากันนะครับทุกคนครับ ตอนนี้รู้สึกเหมือนลิ้นชา ลิ้นขาดน้ำเหมือนกันนะ ลิ้นมันชาแล้วก็มันทำให้คอผมเนี่ยแห้ง จนเสียงผมเนี่ยแทบจะพูดไม่ออกนะครับผม เรารู้สึกว่าเริ่มหนาวแล้วด้วย นะผมก็เอาเสื้อขึ้นมาใส่ทับไปอีกชั้นนึง โอ้ ทุกคนดูดิตรงนี้มันเหมือนจะเป็นวังขนาดใหญ่เลยนะครับทุกคนครับ แต่ตรงนี้ด้านนี้มันไม่มีรูให้เข้า อาจจะเป็นถ้ำมาก่อนก็ได้แต่ว่ารูปิดไปนะครับผม เพราะว่ากลิ่นขี้ค้างคาวเนี่ยตีขึ้นมาฟุ้งมาก ทุกคนครับ ตอนนี้ผมคิดว่า ผมมาถึงยัง หน้าปากถ้ำ ที่ผมออกมาแล้วนะครับผม นี่ทุกคน จำได้ไหมที่ผมสไลด์ออกมา ตรงนี้เลย ถ้ำตรงนี้ผมจะต้องเข้าไปให้สุดแล้วก็ต้องปีนเขาขึ้นไปอีกทีหนึ่ง โอ้ยขอนั่งพักทำสติก่อนนะ ตอนนี้พักกันก่อนครับทุกคน นะแรงมันไม่ค่อยมีนะพี่นะแรงมันจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมไฟฉายเตรียมอะไรกันก่อน สำคัญพี่ ต้องกลับไปเอาลูกแก้วพญานาค ที่ผมให้ ไอ้ผีเฝ้าถ้ำตัวนี้ไว้ด้วยนะ ลูกแก้วจะให้มันไว้ไม่ได้หรอกเราจะต้องกลับไปชิงลูกแก้วกลับมานะครับ โอเค ไป ลุยกันครับทุกคน ทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงดังมาจากด้านใน เฮ้ย เฮ้ย ใช่คนเฝ้าลูกแก้วเหรอ ไม่ใช่เหรอ ไอ้นี่มันไอ้ตัวที่มันให้ผมกินเนื้อเน่านี่หว่า มึงตามกูมาถึงนี่เลยเหรอ เฮ้ย ทุกคน ผมได้ยินเสียงนานแล้วนะเสียงร้องผมนึกว่าเสียงอยู่ด้านใน ผมก็ค่อยๆเดินมาดูเรื่อยๆค่อยๆย่องมาดู ที่ไหนได้ มันเดินมาจากข้างหลังผม สะดุ้งโหยงเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวตอนนี้เหลือลูกแก้วนะจะต้องเอาลูกแก้วกลับนะครับผม พี่ดูดิถ้ามันตามผมมาถึงตรงนี้แล้วอะ ถ้าผมไม่ได้ออก จากป่าตรงนั้น ไม่ได้ออกจากถ้ำตรงนี้จนถึงกลางคืนเนี่ย ถ้าปล่อยให้ถึงกลางคืนเนี่ยผมโดนมันเล่นงานหนักแน่ ดูดิขนาดนี้มันยังตามผมมาเลย ยังไม่มืดนะพี่นะตอนนี้ยังไม่มืดเลยครับผม ลูกแก้วลูกแก้ว จะจะเอาลูกแก้วกลับนะครับ โอ้พี่ดูนี่เป็นแสงสะท้อนจากลูกแก้วนะครับผม ลูกแก้ว อยู่ปะวะ ถามให้มันรู้ไปเลยนะพี่นะมันเอาอะไรให้ผมกินกันแน่นะ เฮ้ย มึงเอาเนื้ออะไรให้กูกินกันแน่วะ เอาเนื้ออะไรให้กูกิน ลูกแก้ว เอาลูกแก้วก่อน ไม่ใช่เอามีดก่อนเพราะว่าจะต้องเอาลูกแก้วไป ป้องกันตัวนะครับผม ดุมากเลยตัวนี้ ถอยไปกูจะเอาลูกแก้วกูกลับ ถอยไป กูจะเอาลูกแก้วกูกลับเราต่างคนต่างอยู่ มันไม่ใช่ไอ้ผีที่เฝ้าถ้ำนะไอ้ผีเฮ้ย เฮ้ย มันไม่ใช่ไอ้ผีเฝ้าถ้ำ ไอ้ผีที่เฝ้าถ้ำในตัวมันผอมนะอันนี้มันไม่ผอม ไอ้ตัวนี้มันไม่ผอมนะครับทุกคน เดี๋ยวอยากจะเห็นหน้ามันชัดๆหน่อยดิเปิดแสงได้เปล่าวะ เปิดแสงสุดแล้ว ภาพแตกเลยอะ มึงเอาอะไรให้กูกินกันแน่วะ พี่พี่ดูรัศมีของลูกแก้วนะครับผม ดูดิ นี่เป็นแสงของลูกแก้วนะทำให้ถ้ำมันสว่างไสวเลย หรือว่าไอ้ผีเฝ้าถ้ำที่ผมเจอ มันจับลูกแก้วแล้วมันหนีไปแล้ว ไม่ใช่เป็น ทุกคนฟังเสียงน่ากลัวจัดเลย ฟังเสียงมันร้องดิพี่ น่ากลัวจัดเลยอะ ตอนนี้เหงื่อก็แตกจัดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอ เอาอากาศหายใจก่อน ทุกคน เดี๋ยวพักก่อนนะ ตอนนี้เรามาตั้งสติกันก่อนว่าจะเอาลูกแก้วกลับยังไง ร้อนอบอ้าวมาก ร้อนอบอ้าวมาก ลูกแก้วมันคือตัวแทนคือสัญลักษณ์เดียวของผู้หญิงสวยๆที่ผมเจอนะ ผมไม่รู้หรอกผู้หญิง ผู้หญิงสวยๆที่ผมเจออาจจะ อาจจะมีตัวตนอยู่จริงนะ แต่ว่าไอ้ผีที่ที่ผมเจอมันอาจจะแค่แปลงกายเป็นผู้หญิงแล้วมาหลอกผมก็ได้ ผู้หญิงที่ผมเจออาจจะเป็นของจริงก็ได้นะ มันอาจจะเป็นคนละคนกันนะไม่ใช่คนเดียวกัน แต่พอดีว่าไอ้ปอบตัวนี้มันอาจจะแปลงเป็นสาวสวยได้ไง นะดังนั้น สิ่งที่ผมจะมองต่างหน้าได้ก็คือลูกแก้ว แต่คิดไปคิดมาก็พอลูกแก้วนี่แหละนะครับพี่ๆทำให้ผมต้องมาผจญภัยแบบนี้หลายครั้งแล้ว ก็พอลูกแก้วแหละนะ จะเป็นตัวนำโชคหรือนำโชคร้ายก็ไม่รู้แหละ ไม่รู้ละยังไงก็ มาเสี่ยงกันดูสักตั้งพี่ ตอนนี้ จะกลับหลังก็กลับหลังไม่ได้นะพี่นะไอ้ตัวนี้มันก็เฝ้า ขอลูกแก้วได้ไหม มึงต้องการอะไรจากกูอีก มึงให้กูกินเนื้อเน่ากูก็กินไปแล้ว มึงยังจะเอาอะไรจากกูอีก กูขอแค่ลูกแก้วแล้วกูจะกลับ มึงไม่ให้ลูกแก้วกูมึงจะเอาลูกแก้วไว้เหรอมึงจะเอาไว้ทำอะไร เฮ้ย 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 ตอนนี้เหมือนผมเดินกลับหลังมา ข้าวของผมอยู่ข้างในหมดเลยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะมะนะโม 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 เฮ้ย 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 ช่วยด้วย เดี๋ยววิ่ง เดี๋ยวมากัดคอย มันไปกินดีหมีดีเสือมาหรือเปล่าวะไอ้ปอบตัวนี้ แบบบ้าดีเดือดเหลือเกินพี่ มันไปกินดีหมีมาปะวะ ผมจะต้องกลับเอากระโปรงกระเป๋าผมต่อนะ ผมไม่รู้ละไอ้ปอบตัวนี้มันไปบ้า มันไปกินดีหมีอะไรมา มันถึงได้ดุขนาดนี้ ผมก็ต้องเอาของผมอะกระเป๋าผมอะ มึงจะดุมาจากไหนกูไม่รู้ กูขอให้ลูกแก้วเป็นของต่างหน้าของกู เฮ้ย กูขอลูกแก้วกลับบ้าน เป็นของดูต่างหน้ากู เฮ้ย เสียงอะไรวะ พี่ดูไฟฉายดิพี่ แค่เนี้ยมองอะไรไม่เห็นเลย ถ้าไม่มีกล้องแฟลชโทรศัพท์นี่ผมแย่เลยอะ โอ้โห นู่นเลยนะ ฟอกลูกแก้วเลยอ่ะ ของดีติดกลับบ้านสักอันกะไม่ให้กูเอากลับเลยหรือไง นะมะนะโม นะมะนะโม ใจเย็นๆนะใจเย็น มึงลวงเป็นสาวสวยหลอกให้กูเดินตามมึงไปใช่ไหม มึงแปลงมาเป็นผู้หญิงสวยหลอกให้กูเดินตามไปใช่ไหม แล้วมึงก็กลายร่างเป็นคนแก่ มึงทำไปเพื่ออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ผมจะ เร่งเดินทางต่อนะพี่นะ ไปครับทุกคน ตอนนี้ผมจะเร่งเดินทางตรงไปนะ แล้วก็รีบออกจากถ้ำแห่งนี้แล้วนะครับผม ก่อนที่มันจะมืดนะ ทุกคน ผมรู้สึกว่าทางมันแปลกๆยังไงไม่รู้พี่ มันไม่ใช่ทางที่ผมเคยเข้ามา พี่ดูดิ ช่องนี้มันเล็กมากเลยนะ นู่น ช่องนี้เล็กมากนะพี่นะ ผมโยนกระเป๋าออกมาแล้วผมก็มุดออกมานะครับผม มุดจากช่องเล็กๆนี้ออกมานะครับ ตอนนี้ผม เหมือนห้อมล้อมด้วย นี่จะต้องลงทางนี้ โอ้ยลุยมากเลยคลิปนี้ ถ้ำนี้มันลึกมากนะครับทุกคน ลึกไม่เบาเลยอะพี่ ทางมันไม่คุ้นอะมันไม่ใช่ทางที่ผมมา แล้วมันก็มีหลายรูให้เดินด้วยพี่ผมกลัวผมจะเดินผิดทางดิ อุ๊ยอย่าบอกนะทางตันนะแม่เจ้า ทุกคน ทางมันตันหรือเปล่า ทางตันนี่เดินกลับไปข้างหลังอีกนะ อุ๊ยไม่ตันนะพี่ ยังไม่ตัน โอ้โห โอ้ my god โอ้ย โน่นทุกคน นี่ทางออกปะวะ ล่องบัลเลอร์เลยพี่ดูดิ ไปดูทางโน้นดิมีทางออกปะ จะขิดเอาพี่ ทุกคน มีคนยืนอยู่ข้างนอกเห็นเปล่า โน่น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 จะไปส่องเขา ทุกคนครับนี่ไม่ใช่ทางออกของผมนะ ตอนที่ผมลงครั้งแรกอะทางออกมันจะต้องเป็นทางขึ้นนะครับผม นี่ไม่ใช่ทางออกผมโผล่มาที่ไหนไม่รู้เลยแต่มันเป็นป่าเราออกไปดูกัน เดี๋ยวไปคุยถามไอ้ ใครไม่รู้ มีคนยืนอยู่ข้างหน้าถ้ำแต่ไปถามนี่ ที่นี่ที่ไหนวะ ใครอ่ะ พี่ครับ ถามอะไรหน่อยได้ไหมที่นี่ที่ไหนอ่ะพอดีหลงทางมาครับ โอ้โหเราดูความอลังการของมันนะพี่นะ โอ้โห ใครมันสรรหาขุดนะครับผมพี่ คือแบบกว้างมาก กว้างมากพี่ใช้ความยาวของผมสักสองสองต่อถึงจะถึงข้างบนนู้นอะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนดิเมื่อกี้มีคนเดินอยู่ หายไปไหนแล้ววะ โอ้โหทุกคนดูวิวนะครับผม คือด้านล่างนี้ป่าทั้งนั้นเลยนะพี่นะ แล้วก็ตรงนี้วิวเห็นภูเขาชัดเลยอ่ะทุกคน ฝนมาแล้วด้วยตอนนี้ คือตอนนี้ผมไม่รู้หรอกว่าพี่ว่าผมโผล่ออกมาทางไหนนะแต่ที่ผมจำได้อ่ะทางตรงนี้ไม่ใช่ทางที่ผมเข้าไปนะครับผม แต่ผมคิดว่าถ้ำแห่งนี้อาจจะออกได้หลายทางนะ อาจจะ ผมว่าภูเขาลูกนี้อาจจะเป็นถ้ำวงกตทั้งทั้งภูเขาเลยอะนะครับ มันอาจจะออกได้หลายทางแหละเดี๋ยวผมจะลองหาทางนี้ลองเดินดูก่อน นะเผื่อจะจำทางคร่าวๆได้แล้วก็จะกลับบ้านนะครับผม โอเคนะ ไม่ใช่ว่ายังอยู่ในเมืองลับแลอยู่นะพี่นะ โอเคเดี๋ยวเดินหาทางต่อ เดี๋ยวไอพี่คนเมื่อกี้ใส่ชุดสีดำหายไปเลย จะถามหน่อย คนลับแลปะวะพี่ วิญญาณเฝ้าถ้ำปะวะ ถ้ำนี้กว่าเขาจะขุดได้นี่ ผมว่าต้องสังเวยหลายศพอะ ไม่น่ากลัววะเมื่อกี้อาจจะไม่ใช่คนแต่อาจจะเป็นผี ไม่ไหววะ ทุกคนครับตอนนี้ผมเดินมาเจอกับร่องรอยของสัตว์ป่า นะคิดว่าเป็นหมูป่าแน่นอนนะครับ นี่ หมูป่านี่มันกัดแล้วมันหักออกมา นี่พี่ดูดิ นี่เป็นรอยกัดของหมูป่านะครับพี่พี่ หมูป่านี่มันกินหน่อไม้อ่อนนะพี่นะ แสดงว่าสถานที่ที่ผมอยู่ตรงนี้สัตว์ป่าชุกชุมแน่นอนเก้งกวางหมูป่าเสือหมีอาจจะมีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจถ้าหมูป่ามีไอเสือไอหมีก็ต้องมีแหละ ดูดิ ร่องรอยการกัดของเขา ไม่ใช่ฝีมือคนนะพี่นะแสดงว่าสถานที่ตรงนี้คนยังเข้าไม่ค่อยถึงหรอก ไปไปกันต่อ หาทางออก พักก่อนพี่พักก่อน ตอนนี้ผมก็เดินมาสักพักแล้วนะครับผม นะตั้งแต่ออกจากถ้ำมาตอนนี้ก็ใกล้จะมืดเต็มทีละ แต่ว่าในกล้องยังอาจจะยังสว่างอยู่นะแต่ในสายตาผมนี่คือแบบฟ้ามันครึ้มแล้วนะ ครึ้มฝนหรือครึ้มอะไรไม่รู้ เดี๋ยว เรามาลุ้นกันดีกว่าพี่ว่าลูกแก้วยังอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่านะ ทุกคน ทุกคนครับ ลูกแก้วยังอยู่นะครับผม มันลูกแก้วไม่ไม่อันตรธานหายไปแล้วนะพี่นะ ครั้งก่อนๆที่ผมเอาลูกแก้วใส่ในกระเป๋าพยายามจะเอากลับเนี่ยกลับถึงบ้านเปิดกระเป๋าทีลูกแก้วหายรอบนี้ผมไม่รอให้กลับถึงบ้านนะพี่นะผมเปิดดูก่อนเลยเพื่อให้มั่นใจว่าลูกแก้วจะไม่หายนะครับผม นี่ครับทุกคน ลูกแก้วลูกนี้อาจจะช่วยอะไรผมได้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับพี่ๆผมก็คงจะต้องรักษาไว้อย่างดีนะรักษาไว้เอ่อเท่าชีวิตของผมเลยนะครับทุกคนครับ ไปผมได้ลูกแก้วกลับมาก็อุ่นใจแล้วนะครับไม่แน่หรอกวันใดวันหนึ่งลูกแก้วลูกนี้อาจจะนำพาผมกลับไปหาหญิงสาวที่ผมชอบอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนครับ นะก็เป็นสาวพญานาคสาวในเมืองบาดาลหรือเปล่านะพี่นะก็คงได้เจอกันอีกแหละ นะผมคิดว่าไอ้ที่เขาไอ้ปอบตัวนั้นอ่ะมันแปลงกายเป็นผู้หญิงสวยแล้วมาหลอกล่อให้ผมเดินตามมันไป นะแต่จริงๆอ่ะผู้หญิงสวยอ่ะ ผมว่าเขาต้องมีตัวตน นะไอ้ที่ผมเล่นน้ำด้วยไม่ใช่ไอ้ปอบตัวนี้แน่นอนแหละ นะ โอเคพี่เดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อ อ๋อ อ๋อ